สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เล่าเรื่องของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะคุณผู้ฟัง ท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นพระสนมคนหนึ่งของพระนารายณ์นะคะ ซึ่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับผู้ชายหลายคนค่ะคุณผู้ฟังทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ มาติดตามเรื่องราวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์กันดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง ท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือแจ่มนะคะ เป็นพระสนมของสมเด็จพระนารายณ์ แล้วก็ยังมีฐานะเป็นน้องสาวของพระเพทราชาอีกด้วย พระสนมผู้นี้นะคะ ก่อเรื่องทั้งในและก็นอกพระราชวัง จนเป็นเหตุให้เกิดความตาย ต้องพระราชอาญาถูกจับให้เสือกินค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเรื่องราวนี้ชาวฝรั่งเศสคือบาทหลวงเดอะแบส ซึ่งเดินทางมายังกรุงศรีอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ได้บันทึกไว้ว่า ท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นคนมักมากในกาม เมื่ออยู่ในพระราชวังหรือฝ่ายใน ก็ไม่มีโอกาสที่จะก่อเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้น พระสนมจึงคิดหาหนทางออกจากพระราชวังไปข้างนอก เพื่อสนองตัณหาของตน เนื่องด้วยท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นคนโปรดของสมเด็จพระนารายณ์ค่ะคุณผู้ฟัง พระสนมศรีจุฬาลักษณ์จึงกราบทูลขอพระบรมราชานุญาตออกจากพระราชวังเป็นครั้งเป็นคราว เพื่อไปรักษาบาดแผลที่ขากับแพทย์ชาวฮอลันดานามว่าเดเนียน ท้าวศรีจุฬาลักษณ์กราบทูลสมเด็จพระนารายณ์ว่าบาดแผลค่อนข้างฉกรรจ์ต้องใช้เวลารักษานาน แต่ในความเป็นจริงแล้วพระสนมกับแพทย์สมรู้ร่วมคิดกันอ้างใช้เวลารักษานานเพื่อให้พระสนมมีโอกาสออกไปข้างนอกได้บ่อยครั้งมากขึ้น เมื่อออกไปข้างนอกนะคะ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็สำเริงสำราญกับเสรีภาพที่ได้รับ แต่ก็พยายามหลบสายตาชาวสยาม โดยมักไปมาหาสู่กับพวกโปรตุเกส ซึ่งสนิทสนมกันเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังตัวนัก เรื่องอื้อฉาวของพระสนมจึงหลุดลอดออกมาให้ตกเป็นขี้ปากชาวบ้านโดยทั่วกัน ถึงขนาดที่ราษฎรได้แต่งคำขับร้องพากันร้องกล่าวเกริ่นความอัปรีของนางให้เกร่อไปค่ะ ซึ่งต่อมาเมื่อสมเด็จพระนารายณ์เริ่มระแคะระคายในตัวท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมจึงกราบทูลว่าตนถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรม และพยายามเอาพระทัยสมเด็จพระนารายณ์เพื่อให้รอดพ้นจากข้อกรหา ในที่สุดพระสนมก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไปค่ะคุณผู้ฟัง พระสนมยังกราบทูลขอให้ทรงลงพระราชอาญาผู้ที่บังอาจใส่ร้ายพระองค์ หรือผู้ที่ขับร้องเพลงจนทำให้เสื่อมเสียเกียรติ แต่สมเด็จพระนารายณ์ก็ไม่ได้ทรงทำตามคำขอนั้นนะคะ และเพื่อระงับไม่ให้เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นอีก สมเด็จพระนารายณ์จึงไม่โปรดให้พระสนมออกไปข้างนอกพระราชวังอีก ส่วนบาดแผลที่ขาก็ให้นางกำนัลช่วยรักษาพยาบาลกันไป แต่ด้วยความที่เป็นคนมากๆด้วยกามคุณ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์หาหนทางเพื่อที่จะสนองตัณหาของตัวเอง พระสนมจึงมองหาผู้ชายที่สามารถเข้าถึงเขตพระราชฐานชั้นใน และก็ผู้ชายคนนั้นก็คือเจ้าฟ้าน้อย พระราชอนุชาในสมเด็จพระนารายณ์ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งบาทหลวงเดอะเบสได้บันทึกต่อมาว่า โดยที่เป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล และก็คล่องแคล่วว่องไว กอบทั้งเป็นคนที่มีหน้าตาอยู่ในที่นั้น จึงหาทางที่จะพูดจากับเจ้าชายให้เธอทรงพอพระทัย และจำเริญสวาทสัมพันธ์กันได้ในที่สุด การติดต่อของบุคคลทั้งสองได้ดำเนินมาเป็นการลับๆชั่วระยะหนึ่ง และลางทีเรื่องนี้จะไม่ทราบถึงพระเนตรพระกรรณเลย ถ้านางหญิงคนนั้นจะไม่ทรยศต่อตนเองขึ้นอย่างสะเพร่าที่สุด เหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองถูกเปิดโปงนะคะคุณผู้ฟัง สืบเนื่องมาจากวันหนึ่ง เจ้าฟ้าน้อยเสด็จเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งในการเข้าเฝ้านั้นนะคะ จำเป็นต้องถอดฉลองพระองค์ออก แล้วก็วางไว้ด้านนอกก่อนเข้าเฝ้า ในระหว่างที่เข้าเฝ้านั้นนะคะ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์เดินผ่านข้างห้องที่ประทับ เห็นฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าน้อย จึงคิดสนุก เอาฉลองพระองค์ไปซ่อนไว้ในพระตำหนัก และคิดไปเองว่าเมื่อถึงเวลาที่เจ้าฟ้าน้อยเสร็จจากเข้าเฝ้าแล้วไม่เห็นฉลองพระองค์ เจ้าฟ้าน้อยก็น่าจะเดาได้ว่า ใครเป็นผู้เอาฉลองพระองค์ไป แล้วก็จะได้เสด็จไปยังพระตำหนักของท้าวศรีจุฬาลักษณ์เอง แต่สิ่งที่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์คิดกลับไม่เป็นเช่นนั้นค่ะคุณผู้ฟัง เจ้าฟ้าน้อยไม่ได้เฉลียวพระทัยเลย พระองค์และก็พวกข้าราชบริพารทั้งหลายตามหาฉลองพระองค์กันจนวุ่นวายไปทั่ว ความทราบไปถึงพระกันสมเด็จพระนารายณ์ ทำให้พระองค์ทรงพิโรธเป็นอันมาก ที่มีผู้ขโมยทรัพย์อันเป็นของของพระอนุชาถึงในเขตพระราชฐาน ทรงมั่นพระทัยว่าผู้ที่ขโมยต้องเป็นข้าราชบริพารฝ่ายใน จึงทรงมีรับสั่งให้ข้าราชบริพารออกตามหาค่ะ พวกข้าราชบริพารคงจะรู้สึกระแคะระคายสงสัยอยู่บ้างจึงไปค้นที่ตำหนักท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นลำดับแรกเลยค่ะ จนกระทั่งพบฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าน้อย ซึ่งก็ไม่ได้มีการเอาซุกซ่อนหรือวางให้มิดชิดนะคะ วางเปิดเผยไว้เลยค่ะ เมื่อเจอแล้วจึงนำความขึ้นกราบทูลสมเด็จพระนารายณ์ เมื่อเรื่องแดงขึ้นนะคะ นางกำนัลในตำหนักเห็นการกลับเลวร้ายลงเช่นนั้น กลัวว่าภัยจะมาถึงตัว ก็รีบชิงกราบทูลกล่าวโทษท้าวศรีจุฬาลักษณ์ไปก่อน เพื่อป้องกันชีวิตตัวเอง สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระพิโรธเจ้าฟ้าน้อยแล้วก็พระสนมเป็นอันมาก ทรงขุ่นพระทัยในความอกตัญญูของทั้งสองพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงชุบเลี้ยงมาด้วยความเมตตา แต่อย่างไรก็ตาม พระนารายณ์ไม่มีพระราชประสงค์วินิจฉัยเรื่องนี้ด้วยพระองค์เอง เกรงว่าจะถือเอาพระโทสะจริตมาตัดสินความ ดังนั้นจึงทรงตั้งให้คณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดินชำระความเรื่องนี้แทน พระเพทราชาในฐานะที่เป็นพี่ชายของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็หาได้ปกป้องหรือขอพระราชทานอภัยโทษให้น้องสาวแต่ประการใดไม่ ยังได้เสนอให้ประหารชีวิตเสียด้วยซ้ำ คณะที่ปรึกษาจึงพิพากษาให้เอาตัวพระสนมไปให้เสือกิน ส่วนเจ้าฟ้าน้อยต้องพระราชอาญาถึงประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ แต่กรมหลวงโยธาทิพย์พระราชคณิษฐาของสมเด็จพระนารายณ์ กราบทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้เจ้าฟ้าน้อย ทรงให้เหตุผลว่าสมเด็จพระนารายณ์ทรงชุบเลี้ยงเจ้าฟ้าน้อยมาเสมือนพระราชบิดา กรมหลวงโยธาทิพย์เองก็ทรงบำรุงเลี้ยงดูมาเฉกเช่นเดียวกัน ดังนั้นขออย่าได้ทรงถือแต่พระโทสะจริตโดยลงโทษเอาให้ถึงแก่ชีวิตเลย ขอเพียงให้ทรงลงทัณฑ์เสมอที่บิดาทำต่อบุตรเท่านั้นเถิด สมเด็จพระนารายณ์ทรงไม่อาจปฏิเสธคำขอร้องของกรมหลวงโยธาทิพย์ได้ จึงไม่ลงพระราชอาญาถึงประหารชีวิต แต่ให้โบยด้วยหวายแทน แล้วโปรดเกล้าให้พระเพทราชาและพระปีร่วมกันโบยเจ้าฟ้าน้อย ซึ่งคนทั้งสองก็ได้ปฏิบัติตามรับสั่งค่ะ แต่ทำแบบโหดเหี้ยม โดยที่โบยเจ้าชายผู้น่าสงสารอย่างหนัก กระทั่งสลบแน่นิ่งไปเหมือนตายในที่นั้น แต่กระนั้นเจ้าฟ้าน้อยก็ยังทรงฟื้นพระชนชีพขึ้นมาได้ การลงพระราชอาญาโบยครั้งนี้น่าจะรุนแรงสาหัสมาก เป็นเหตุให้พระวรกายของเจ้าฟ้าน้อยบวมผิดปกติ แล้วก็มีอาการอ่อนเปลี้ยนับตั้งแต่นั้นมา นอกจากนั้นก็ยังมีอาการอัมพาตที่พระชิวหาหรือลิ้นจนเป็นใบ้พูดไม่ได้ คุณผู้ฟังก็คงจะทราบว่าแต่เดิมนั้นเจ้าฟ้าน้อยเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์มากนะคะ ถึงขั้นที่จะให้ทรงอภิเษกสมรสกับกรมหลวงโยธาเทพ ซึ่งเป็นพระราชธิดาคนโปรดของพระองค์ ซึ่งความในก็คือเจ้าฟ้าน้อยเนี่ยถูกวางตัวให้เป็นราชทายาทแห่งราชบัลลังก์เลยทีเดียวกับคุณผู้ฟัง แต่เมื่อการกลับพลิกผันมีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นเสียก่อน ที่สุดเจ้าฟ้าน้อยถูกพระเพทราชาสำเร็จโทษในช่วงผลัดแผ่นดินกับคุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องราวที่เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะทำให้เกิดความเสียหายและความเสื่อมเสีย เฉพาะตัวเองไม่พอ แต่ทำให้เดือดร้อนไปถึงผู้อื่น ถึงขนาดชีวิตค่ะ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากศิลปะแมกกาซีน ดอท คอม วิกิพีเดีย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ